น่ากลัว
ฉันสวยไหม
กดไปออกมา
แม่ทำท่าแม่
ผีปากชี
เราจะไปไว้ในห้องน้ำ
เอ้ย
เฮ้ยอี อี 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 โอ้ my god พี่ยายไปเข้าห้องน้ำ
เอาไปยืนดูลองเปิดถูตัวดูสิ
เเพื่ออนามัยที่ดีของลูกนะ
ยายใหม่เอาออกไปมาเองนะ
ไม่ หนู
มันกดลงไม่ได้ลูก ไม่แช่ ไปใส่ถุงมือลูกพลาสติกถุงนึงก็ได้ไป
เดี๋ยวส้มปั่นพอดี
พอกดไปเลย
ว้า มันไม่ยอมลง มันไม่ยอมลง
จัดโต๊ะก่อนเลยค่ะมันเพราะว่ามันเยอะมากจะเอ้ย ไอ้มอน นี่เลย
เอา
เราจะปั้นอุนจิก็เอาอุนจิไว้ที่ข้างบน
ใส่อันนี้เข้าไป เออใช่หอมน้ำส้มสายชู <laughs> อยากรู้จังเลยว่าดินเบาเขาทำมาจากอะไรเนาะ
เขาทำมาจากแป้งนัวไง
แป้งอะไรนะ
แป้งนัวไง
แป้งนัว
แป้งนัวคือภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แต่ภาษาไทยกิน
เรียกว่า
ซื้อมาจากญี่ปุ่น
อ๋อ ใช่ยังใหม่ทำมัชเมลโล่เหรอ
เฮ้ยมันใครอ่ะมันใครอ่ะข้างหลัง
พ่อ
แกล้งใครดี
พ่อนะใช่ไหม ไม่
เป็นเหมือนเต่า
กินยำอมยิ้มกันดีกว่า กินก่อน
ไม่กินไม่กิน
ทำท่ากินหน่อยสิ
ไม่กินไม่กิน
ทำท่ากิน
ไม่กินไม่กิน แม่
อย่าใหม่กินลูกอมนะคะลูก
แล้วก็นอนกินฟัน
ไหนแม่ดูสิแม่ดูมีอะไรอยู่ในปากหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอน
นี่หมายซองเย็น สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นตีปลากันนะคะแล้วก็จัดโต๊ะก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันเยอะมาก
จัดโต๊ะยังไงอะคะ
จัดโต๊ะแบบ
เรียงเป็นสีก่อนใช่ไหมคะ
เรียงเป็นสีก่อน
เยอะมากจริงๆมีหลายสีเลยนะเนี่ย
มีหลายสีเขาบอกว่าสามารถผสมสีกันได้เลย
ใช่ค่ะมีใบแนะนำมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่
ผสมสีก็เป็นสีแบบนี้
อ๋อ มีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ
เอ้าอย่าหมอนนั่งดูพี่จะเอ้ย ไอ้มอน นี่เลย
เอาจิ๊ดจิ๊ดให้น้องหน่อย น้องขออันเดียวน้องขอดีจ้าก่อนพี่ใจดีพี่ใจดีพี่ให้น้องแล้ว
เราจะปั้นอุนจิ
ปั้นอุ่นจิ
แล้ว
ไปแกล้งพ่อใช่ไหม
ก็เอาอุนจิไว้ที่ข้างบนใช่ไหม
แกล้งพ่อเหรอคะ
แล้วก็อย่างนั้นที่ถั่วส้วม
ได้ไหมจะปั้นรูปอะไรก่อนดีคะ
ไม่บอกมันมีความลับเอาไว้
อ้าว งั้นเดี๋ยวเราทำคนละอันกันแม่จะทำหนอน
แม่แต่ว่าหนูจะเริ่มจากผสมสีก่อนเลย
ว้าวน่ารัก
เอาละแม่จะปั้นหนอนนะแม่ขอสีเขียว
หนูข
อู
อ
เนื้อดีมากเลยนะคะแต่มันไม่ติดมือเนาะเนี่ยแต่ว่ามันยืดได้ด้วย
ว้าว
พี่บัวอยากเล่นนะสิถ่ายวิดีโอไปก่อนเลย
นุ้ยมันเหนียวอ่ะ
แม่จะปั้นหนอนและแบ่งก่อนนะคะเพราะว่ามันจะต้องทำสีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนก้อนนี้เดี๋ยวแม่จะผสมให้เป็นสีเขียวเข้มนะนี่ตอนนี้มันเหมือนกันอยู่ใส่อันนี้เข้าไป
อุ้ยหอม
เออใช่หอมน้ำส้มสายชู <laughs> นี่ผสมสีฟ้าลงไปนะคะอุ้ยYaiMaiช่วยนวดให้หน่อยช่วยผสมให้หน่อย เอานวดบนโต๊ะเลยก็ได้ อืดอย่างนี้อย่างนี้แม่ว่าต้องผสมสีม่วงด้วยแล้วแหละอยากรู้จังเลยว่าดินเบาเขาทำมาจากอะไรเนาะ
เขาทำมาจากแป้งนัวไง
แป้งอะไรนะ
แป้งนัวไง
แป้งนัว
แป้งนัวคือภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ส่วนภาษาไทยกิน
เรียกว่า
ซื้อมาจากญี่ปุ่น
อ๋อ นี่เริ่มแตกต่างกันแล้วมันเริ่มจะเป็นสีอุนจิมากกว่าสีหนอนนะเนี่ย
มันสีชาเขียว
ก็คือเราจะต้องปั้นวงกลมสีละ5วงกลมนะคะนี่นะคะพี่บัว
น่ารักมากเลย
สีละ5 วงกลมไม่เอาดีกว่าเก็บเก็บเก็บทุยไม่เอา
อ้าว อ้าวตกลงแผนล้มเหลว
ไม่เอาสีฟ้าแทน
เฮ้ยเหมือนมัชเมลโล่เลย
ใช่YaiMaiทำมัชเมลโล่เหรอ
เป็นมัชเมลโล่หรือเปล่า
ไม่บอกว่าหนูจะทำอะไร
เอ้าทำไมอ่ะ
อุ้ยมีความลับด้วย
พอไอ้ดินเบาอ่ะพอเราปั้นเสร็จแล้วเราสามารถทิ้งไว้ให้แห้งได้นะ
ไม่อยากทิ้งให้แห้ง
ทำไมอ่ะ ถ้าไม่อยากทิ้งให้แห้งต้องเก็บใส่กา
กระถัง
กระถางที่ไหนกระปุกYaiMaiอย่าทำของแม่สิทำของตัวเองขี้เหร่ขี้เหร่ก็ทำไป
ยับใคร
<laughs> ของแม่นะคะก็วงกลมสีเขียวครบ5 อันแล้ว
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ นั่นใครอ่ะข้างหลัง
พอ
<laughs> มีเขาหรือเปล่า อะไรอะไรซุบซิบอะไรเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนะ
ค่ะ
แกล้งใครดี
แกงพ่อนะใช่ไหม
เดี๋ยวจะแกล้งใครกันแน่คะ
เก่ง
นะคะแม่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะไรเป็นกลมๆแบบนั้นไอ้มีดา
ยังไม่เสร็จไงนี่เขาบีบอย่างนี้แล้วเราก็จะประกอบแล้วนะหัวมันต้องใหญ่อ่ะ หยุกยุยหยุกยุย
มาดูกันนะคะว่าจะเละไหมคะงานนี้
ใช่ใช่
แม่ออกไปของรถจะพังแล้ว
เฮ้ยแต่ของ
พูดไม่เพราะเลย
YaiMai แต่ของ YaiMai เหมือนมัชเมลโล่เลยนะคะ
มัชเมลโล่น่ากินจังเลย YaiMai ปั้นอะไรเนี่ย
น่ากินมาก YaiMai ป้อนให้แม่หน่อย
ชืบอย่างนี้นะ แล้วก็ต่อไป
ตอนนี้กินได้ไหมคะน่ากินมากเลยอ่ะ
ก็จะปั้น จะอยากปั้นอุ่น
น่ากินเนาะ
ขอดูภาพในโปร
ยังไม่เสร็จห้ามดูค่ะห้ามดูค่ะเพราะว่าแม่จะต้องทำตาต่อนะคะเราจะเอาดินเบาสีดำทำตาแล้วก็ขอสีขาวยังใหม่นิดนึงนะ
นี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาเทียบกันตอนหลัง
แล้วก็เราจะทำสีม่วงอ่อน ต่อไป
สีม่วงอ่อนแล้วโอ้โหดู YaiMai ใช้สีขาว YaiMai ใช้สีขาวเปลืองมากเลย
มีผมด้วยสิ ทำผมยาวๆนะแล้วก็ทำรอยขีด
เดี๋ยวทำปากมันนิดนึง
ไม่น่าเกลียด
เป็นเหมือนเต่า
เหมือนเต่าอะไร
YaiMai บอกว่าต้องมีผมด้วยงั้นเดี๋ยวแม่ทำผมให้นิดนึง
ผสมกับหนอน
แม่
เสร็จแล้ว <laughs>
หนอนน่ารักไหม
น่ารักไหมหนอนแม่น่ารักไหม
น่ารักแต่ว่ามันเหมือนหนอนสะพาน
หนอนสะพานนะสิ
หนอนสะพานคืออะไร
เอาต่อไปเราเอาหนอนสีอะไร
นี่คือภาพตัวอย่างนะคะ
อุ้ยแม่จะทำมัชเมลโล่ได้ป่ะ
นี่คือภาพตัวอย่าง เฮ้ยแม่จะทำอะไร
ผมจะทำโรวี่ป๊อปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ความปวด
นี่นะคะกินยำอมยิ้มกันดีกว่า
มันมี
นี่ กินก่อน
ไม่กินไม่กิน
ทำท่ากินหน่อยสิ
ไม่กิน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 
ทำท่ากิน
แม่
อ่ะพี่บัวพี่บัวพี่บัว
พี่บัวขอกินหน่อย ยำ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  อร่อยมากเลย
น้ำลายติดหรือเปล่าเป็นละครเลยนะYaiMai กินลูกอมนะคะลูก
แล้วก็นอนกินฟัน
ปวดฟันเลยปวดฟัน ไหนแม่ดูสิแม่ดูมีอะไรอยู่ในปากหรือเปล่า ปากกว้างๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอน
อะไรมีตาแบบนั้น
โอ้ยาวมากเลยยืนให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
ยาวค่ะ นี่มันจะแห้งแล้วของ YaiMai อะที่ปั้นเข้าจะปั้นอะไรอะ
พี่ป๊อป
ต้องกดก่อนกดแบนๆแบนแค่นั้นพอว้าว
โชว์กล้องหน่อย
ว้าวของ YaiMai สวยกว่าของแม่อีกนี่แม่ปั้นพี่บัวนะพี่บัวต้องหน้าเรียวๆ ฟันเฉาะเฉาะ
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ละ
<laughs> นี่ หน้าได้หน้าแล้วต่อไปผมพี่บัวสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลโอ้
ไม่ใช่
สีดำ
ไม่อ๋อสีดำนี่นะคะผมพี่บัว
ขอดูนะคะ
นี่ผม
ผมหนูเส้นใหญ่มาก อันนี้
อย่าทำตา นี่แม่ว่ามันจะกลายเป็นโมโม่นะ
โอ๊ย
แม่
โมโม่เลย
ว่ามันจะกลายเป็นโมโม่มากกว่า
เหมือนโมโม่เลยอ่ะ
แล้วก็ทำปากอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวคือหนูไม่ใช่โมโม่ หนูไม่ใช่โมโม่
เนี่ยกลายเป็นโมโม่แล้วว่ะเอาโมโม่ก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ้าวเดี๋ยวบอกว่าจะปั้นพี่บัวตอนนี้ออกเป็นโมโม่เฉยเลย น่ากลัว คอนเซปต์เก่าคือปั้นพี่บัวตอนนี้ออกเป็นโมโม่เฉยเลย
ให้แม่
น้าแนนคะ
อุ้ย
โมโม่ แล้วอ่ะ
ไปทำอะไรข้างล่าง
เนี่ยลูก
ฝามันด้วย
ยังไปทำอะไรอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาขึ้นมา
แม่จะทำอื้อเหรอ
โอ๊ยแม่ แต่คะขอดูอึแม่หน่อย
เนี่ย ไม่ใช่อื้อ ใครอื้อเป็นเส้นอย่างเงี้ย ฉันสวยไหมจ๊ะ
หลอนมาก
ถามก่อนฉันสวยไหม
เปิดแม่ออกมา
แม่ทำท่าแม่
ผีปากชี
ไปไหม
หนูจะไปไว้ในห้องน้ำ
เอ้ย
อ้าว
YaiMai
หนูจะแกล้งพ่อแม่
YaiMai ทายมาอันนี้แม่ปั้นอะไร
ไม่ถ่าย
ทายถูก
ไม่อยาก
นี่
อุนจิบ้านอุนจิมั้ง อุนจิ
อี
อุน
รักพี่บัวไปหน่อยรักพี่บัวไปหน่อย อ่ะหมายจะเอาอะไรคะ ให้ อี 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 โอ้ my god โอ้
อานุค่ะหนูมีคุกกี้มาให้ค่ะเอ้ยไอบอกจริงเหรอไหนอะนี่ไงคุกกี้ ไปอย่างนี้ไปแกล้งในห้องนู้นก่อน
แอบก่อนก็แอบก่อนไหมแอบเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
โอ้ยคุกกี้อะไร
นี่เหรอคะไหนอะเฮ้ย เฮ้ยอะไรไหนอี
อาคะเราไปเข้าห้องน้ำดูไหมคะ
ฮะ ห้องน้ำมีอะไรอ่ะ
ไปห้องน้ำ
ไหนไหนพาพี่ไปห้องน้ำหน่อย
ไม่
อะไรอ่ะ
พี่อาไปเข้าห้องน้ำ
เอา
เอาไปยืนดูลองมาชูตัวดูสิ
เฮ้ย
เอาอนุ
เอาอนุหาย
อนุ
อนุแอบอยู่ในนี้แน่เลยใช่เปล่า
อนุหาย เอาไปดูสิ
อนุ คุกกี้มีคุกกี้มาให้
โอ้ย
เรานะไม่รู้
อันนี้คุกกี้ของจริงเลยคุกกี้ของจริงเลย
นึกว่าแขวนเสือ
กินได้ไหมเนี่ย ไอ้สีเหมือนมากเลย
อะไรเนี่ย
ตัวผีปักชี
อ้าว
เอาออกมายังไงดีไหม
แล้วไปเอามือใส่ถุงพลาสติกไว้ลูกไป ไปปิดไป
YaiMai เอาออกไปมาเองนะ
เพื่ออนามัยที่ดีของลูกนะ
ไม่ หนู
มันกดลงไม่ได้ลูก
ไม่แฉะ ไม่แฉะ
ไปใส่ถุงมือลูกพลาสติกถุงนึงก็ได้ไป
เออ
เดี๋ยวส้มปั่นพอดี
พอกดไปเลย
ว้า มันไม่ยอมลง มันไม่ยอมลง
ทุกคน
เดี๋ยว YaiMai ตายแล้ว YaiMai ทำเรื่องแล้ว
เราจะทำยังไงอ่ะ
นี่นี่กับคนชีพมันมาเลยมาไม่เอาอันนั้นเอาไปเก็บ
ไม่เอา
ทิ่มออกมา นี่
ทิม
นี่เราเคย
เอาพี่บัว
เดี๋ยวตะเกียบลูกไป
เอออย่า
YaiMai
เอามานี่
ทิมผิดด้าน
รู้สึกว่ามันอืดเต็มคอหานแล้วนะ
โอ้ยอนาถมากเลยมะม่วงหนู
โอ้ไหมต้องเก็บเองดู
โอ้โหดูเสียทุเรศ
อิวเป็นคลิปที่ขยะแขยงต้องเขียนคำเตือนว่า กรุณาทานข้าวก่อนดูคลิปนะคะ
เออเรื่องการกดไม่ได้อีกโอ้โห อนาถ
เอาไป